มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ บัดนี้มีรายการแปลกๆ เด้อมานะ สมุนไพร เอาอบสมุนไพรเด้อ พากันเฮ็ดหยังน้อ ไทเจ้ามื้อนี้พากันเฮ็ดหยัง อันนี้รักษาเบื้องต้นเนาะ หัวเข่าเสื่อมเนาะ อันนี้เนาะ ประกบยา ประกบยาค่ะ วันนี้มีโครงการแพทย์แผนไทยตำบลนาหนาดนะคะ มาค่ะ ดูคุณหมอเขามาประกบเข่าให้ ตำบลนาหนาดนะคะ มีโครงการ โครงการอีหยังเนาะ คุณหมอลืมละ
หมอวัฒนกรรม
ดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ดูแลผู้สูงอายุ
ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย
อันนี้คุณหมอนะคะ คุณหมอตำบลนาหนาด มาประกบ ขอลงยูทูบหน่อยเด้อคุณหมอเด้อ ลงยูทูบนะคะ คุณหมอ ทั่วประเทศนะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ที่มาเดินตอนนั้นก็ลงยูทูบไป ลง ชื่อเพจก็แม่ไป่ไทยอีสาน
โอ้ เดี๋ยวหนูไปกดไลค์นะคะ ตามกดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ประกบยาเบื้องต้น นี้จำนวน คนถ่ายก็ลุกไม่ได้ ประกบยาอยู่ เนี่ย ประกบยา ประกบยาเข่า เย็นเย็นเนาะ เย็นมากเลย
นั่นแหละ แต่ว่าเมื่อใดฝนตกขึ้นมา
นั่นมา ชื่อหมูมดนะ
เอาก็เอาน้ำมัน เอาน้ำมันใส่นี่
รักษาสุขภาพ
เออ ไหล
มาก็นี่ก็แม่นขาย 140 เอาซื้อแต่ละบ้านกัน
ก็เฮาก็ซื้อประจำหั่นล่ะ
ประคบเข่า
มาแวะกัน
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วเธอเพิ่นมาติดกัน มีเช้านี่มาอีกอ่ะ
มาประคบเข่า
อ้าว ฝนตกกันมา
ถึงแล้ว
โอ้โห
ทุกคนได้ประคบทุกคนเลยที่มาตรงนี้
ระหว่างรอ 30 นาทีนับจากนี้ไปนะคะ เป็นนาทีทองนะคะ ที่หมอนวดจะนวดให้นะคะ นวดไปแล้วหนึ่งคนเมื่อกี้นี้นะคะ สำหรับหนูและหนูนวดได้แต่คนกับยาหนูนี่หนูยังนวดให้ เพราะว่าเราสิใส่ยาพอก 30 นาทีนะคะ ระหว่างนี้ก็นั่งเล่นค่ะนะคะ หรือว่าใครอยากให้หมอกดให้บ่ได้ค่ะ เอิ้นได้นะคะ 30 นาทีเด้อนะคะ
โอ้ เพิ่นผู้บ่ประกบเข่าเอาเปรียบหมู่เนาะ พู้น เอาแอวพู้นเด้อพู้น
นั่นแหละ
ประคบเข่าก่อนนะคะ ยาสมุนไพรมาประกบเข่า
มื้อนั้นนะ เพิ่นขายสมุนไพร เพิ่นเอามาฉีด ฉีดใส่บ่า เอามาฉีด ฉีดใส่บ่า เอามาโนดเอา โอ้ย เอามาโนดบ่า
สมุนไพรประคบเข่าเบื้องต้น
ชุดนั้นน่ะ
คุณหมอนวด
มาฉีดใส่บ่าเอา
เหยียดขาได้ก็ไม่นานนะ ไม่นานนะ อยากเอาไปท่าใหม่เลยนะนั่นเนี่ย เหยียดนานก็ไม่ได้อีกแหละขาน่ะ อบ ประคบสมุนไพร ประคบสมุนไพร เหยียดขา เหยียดขานานก็ไม่ได้ ปวดแล้ว
โอ้ย โยดได้ขนาด
ข้อยว่านวดฝ่าเท้านะมันสิดีเนาะ เพราะว่าเส้นอีหยังก็อยู่ในฝ่าเท้า มีแต่ขาขาวๆ ทั้งนั้นเนาะ มีแต่ขาขาวขาดำ ขาดำไม่ค่อยมีหรอก มีแต่ขาขาวๆ ประคบเข่า ประคบสมุนไพร อันนี้ละคนเรานะแก่มาแล้ว มีแต่คนปวด โครงการคุณหมอตำบลนาหนาดนะคะ ออกมาดูแลรักษาสุขภาพคนแก่ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าคนที่ไลฟ์ก็ปวดขาแล้ว ขอบคุณค่ะ FC ทุกๆ คนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ